เอาละเอาละครับสวัสดีชาวหน้ามืดทุกท่านด้วยอยู่กับผมมนซ่าก็ตอนเนี้ยอยู่ใน map Mad City Chapter สอง ซึ่งอันที่จริงผมก็ควรจะทำคลิป Mad City อันนี้มาตั้งนานแล้วแต่ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ทำงั้นสิ่งที่ผมมาวันนี้ก็คือมารีวิวรถ คันเจ้าเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีวิธีอัปเกรดไอ้เจ้าเนี่ยแหละ อัปเกรดคันรถคันแบบเนี้ยแหละ อันที่จริงมันเป็นรถของเลเวลเอ้ยไม่อันนี้ผิดอัน ขออภัยด้วยผิดอันผิดอัน เนี่ยไอ้รถเลเวลร้อยเนี่ยแหละ เนี่ยไอ้เลเวลร้อยนี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเลเวลผมมันตัน เออ วิธีทำให้รถมันเป็นแบบนี้นั่นก็คือ ขับมานี่ใช่ไหมเออ ขับมาตรงที่มาเอา jetpack เอ้ยหลังตึกแดงๆที่มีสะพาน สะพานแบบแบบเนี้ย ตรงที่มาเอา jetpack ใช่ไหม เออ ไม่รู้ว่าต้องขับไอเนี่ยมามาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ยแหละ แล้วก็ต้องมาคุยกับคนคนเนี่ยแหละมันจะมีไอ้ขึ้นเขียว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 ๆตรงนี้บอกให้อัปเกรด เออเอาเอาเออเออ ถ้าจะทำให้เป็นแบบนี้เออแบบว่าแบบแบบของผมนี่แล้วก็จะต้อง เล่นจนถึงเป็นสีม่วงเลเวลร้อย ก็ประมาณเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยขั้นที่ห้าเนี่ย เนี่ยไอ้ขั้นที่ห้า หรือ หรือทุกท่านก็จะแบบเล่นเอ่อทีละขั้นทีละขั้นอัปเกรดไปแบบนี้เรื่อยๆแบบนั้นก็ได้อยู่ แบบว่าเอืม ดาวสีอะไรนะสีสีเงินไม่ไม่ใช่สีเงินดิอะไรวะสีเทาเทาดีกว่าเออเรียกว่าเป็นสีเทาสีเทาเลเวลร้อยก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้ จากเทาทองอะไรพวกนี้เป็นเลเวลร้อยแล้ว ก็มาอัปเกรดกับคนเนี่ยแหละ ไปทีละขั้นทีละขั้น จนกว่าจะถึงแบบแบบของผมเนี่ยแหละเป็นสีม่วง คือก็ผมเออยังไงเนี่ยเหรอไม่รู้สิ อันนี้ก็ลอยน้ำได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่มันเร็วขึ้น แต่เจ้านี่ขับแล้วมันเร็วขึ้น แล้วมันยังบินได้ แล้วมันก็สามารถบินได้ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียมันก็คือถึงแม้ว่ามันจะจะบินได้แต่ตอนหันมันช้าๆแต่ตอนเลี้ยวมันช้า เออ แล้วก็ข้อดีก็มันก็มี เวลาใช้เทอร์โบนี่ใช่ไหมะ เนี่ยมันก็จะมีเติมให้ปกติ รถคันไหนที่แบบ นี่มันก็สามารถเติมบนอากาศได้ ข้อดีก็มีอยู่ตรงเนี้ยแหละ ข้อเสียก็มีอีกอันอยู่นะ นั่นก็คือมันจะตกลงมาเร็วๆ ขึ้นอยู่ นี่ผมขับให้ดูแบบ เนี่ยเร็วอยู่นะ เว้ย นี่ผมอัดไว้หรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยวเอาไป เอ่ม เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชม เอ่อ ทุกท่านจะได้เห็นชัดๆ ช่วงนี้มันแบบ ผมถ่ายตอนมันดูมืดๆ มืดแปลกๆ อ่ะ นี่หน้าตาของ รถก็เป็นแบบเนี้ย ตอนใส่สีขาว เออ ขาวมันจะ เนี่ย ไอ้ค่าเริ่มต้น อันนี้ฟังกี้ นี่มันก็จะดูเท่ไปอีกแบบ น่าเท่ใช่ไหม แต่ว่าใส่แต่ละลายมันไม่ดูเท่ ใส่แต่ละลายแล้วมัน อู้ อันนี้ก็ เนี่ย ปกติผมจะใส่แต่ เอ่อ อะไรนะ อยู่ไหนวะ เนี่ย เปลวไฟสีม่วง ผมจะใส่แต่อันนี้อย่างเดียว แต่ว่ามัน มันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ก็เลยต้องใส่ แม่มดดำอะไรไม่รู้เนี่ยเลย เนี่ย ใส่สีดำแบบที่มีลายปั๊บมันก็ดูเท่ขึ้น ส่วน skin boost ก็เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยแหละ พอลองใส่สี มีปัญหาเยอะ เนี่ย ใส่สียังไงปั๊บ มันก็ไม่เข้ากัน เนี่ย แต่ละอันมันก็ไม่เข้ากันเลย ต้องใส่แต่อันนี้แหละ อันค่าเริ่มต้น โอเค งั้น คลิป เอ่อ คลิปวันนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย คลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย